สวัสดีค่ะเด็กๆ มาต่อกันใน อี พี สาม ของหน้าที่พลเมืองดีนะคะ สำหรับประชาชนทั่วไปมีหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีดังนี้ หนึ่ง เคารพและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง ป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ของชาติ สาม ปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมือง สี่ ช่วยเหลือป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติสาธารณะ ห้า อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมของชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น หก อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณลักษณะของพลเมืองดี มีดังนี้ หนึ่ง ขยันหมั่นเพียร สอง มีความรับผิดชอบ สาม มีความเสียสละ สี่ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม ห้า คุณธรรมจริยธรรม หก มีค่านิยมประชาธิปไตย เจ็ด มีความกตัญญูกตเวที แปด มีความซื่อสัตย์สุจริต การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมไทย ที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยให้สังคมสงบสุข ทุกคนอยู่ร่วมกันสันติสุข ส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนาและเจริญก้าวหน้า แบบฝึกทักษะในการทำข้อสอบนะคะ ลองดูนะลูก อ่าดูสิ หนึ่ง ในฐานะพลเมืองดี นักเรียนควรมีบทบาทอย่างไร ข้อหนึ่ง เสีย เสียภาษีอากร สอง ตั้งใจศึกษาเราเรียน สาม รักษาคนป่วย สี่ หารายได้เลี้ยงครอบครัว ตอบข้อสองนะคะ เพราะนักเรียนสามารถปฏิบัติตนและเป็นพลเมืองดีตามหน้าที่และวัยของนักเรียนคือตั้งใจเรียน ข้อสอง ข้อใดคือสิทธิที่นักเรียนได้พึงได้รับ หนึ่ง แบ่งขนมให้เพื่อน สอง ได้รับความรักจากเพื่อน สาม ได้รับการศึกษา สี่ ได้แกล้งเพื่อน ตอบข้อสามค่ะ เพราะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนักเรียนควรจะต้องได้รับเป็นเวลา สิบสอง ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ข้อสาม ข้อใดคือสถานภาพ หนึ่ง ตำรวจ สอง ตั้งใจเรียนหนังสือ สาม นับถือศาสนา สี่ ได้รับสิทธิทางการศึกษา ตอบข้อหนึ่งค่ะ เพราะเป็นตำแหน่งทางสังคมที่กำหนดขึ้นและทำให้บุคคลนั้นแตกต่างจากผู้อื่น ข้อสี่ เพราะเหตุใดประชาชนจึงเข้าร่วมชุมนุมประท้วงการทำงานของรัฐบาลได้ ตอบอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ตอบข้อหนึ่งนะคะ เพราะการชุมนุมประท้วงเป็นเสรีภาพของประชาชนที่สามารถทำได้ ข้อห้า คนไทยมีรายได้ ทุกคนมีหน้าที่อย่างไร อ่า อ่านและตอบเลยค่ะ อ่าตอบข้อสี่นะคะ เสียภาษีให้รัฐ เพราะการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่มีรายได้เพื่อนำไปพัฒนาประเทศ ข้อหกถ้าทุกถ้าคนไทยทุกคนไม่ปฏิบัติตามหน้าที่สังคมจะเป็นอย่างไร ได้ไหมอ่านะคะ ตอบข้อสองสังคมจะเดือดร้อน เพราะจะเกิดการละเมิดสิทธิทำให้สังคมเกิดความเดือดร้อน ข้อเจ็ดข้อใดเป็นหน้าที่ของพลเมืองดี ได้ไหมคะ ตอบผิดไม่เป็นไรนะลูก เฉลยข้อสามค่ะ เพราะเป็นการอ่าเพราะการยืนตรงเคารพธงชาติเป็นการแสดงความเคารพต่อสถาบันของชาติ ข้อแปดพลเมืองดีมีคุณลักษณะอย่างไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าตอบข้อสองดูแลพ่อแม่เมื่อเจ็บป่วย ข้อเก้าชุมชนมีที่มีพลเมืองดีอาศัยอยู่จะเป็นอย่างไร ดูดิมีอะไรบ้าง ตอบข้อสามชุมชนสงบสุขน่าอยู่อาศัย ข้อสิบข้อสุดท้ายนะคะ คนไทยทุกคนในสังคมควรมีลักษณะอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบข้อสี่ค่ะ เป็นคนดีมีคุณธรรม อ่า วันนี้จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย